เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ตอน ลุ่มน้ำสายบุรี ปฐมบทแห่งลุ่มน้ำสายบุรี จากต้นน้ำสู่ปลายน้ำ ลุ่มน้ำสายบุรี มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยิ่งใหญ่ ได้รับการขนานนามมาแต่โบราณนับพันปีแล้วว่า แม่น้ำทองคำ มีทรัพยากรธรรมชาติเช่น เหมืองแร่ทองคำ และความอุดมสมบูรณ์อันแสนพิเศษของลุ่มน้ำสายบุรี มีเทือกเขาสลับซับซ้อน ชุ่มชื้น และแหล่งเกิดน้ำ นา ป่าพรุ ลุ่มน้ำสายบุรี อยู่สุดปลายชายแดนไทยมาเลเซีย มีพื้นที่ประมาณ สามพันสองร้อย กว่าตารางกิโลเมตร แม่น้ำสายบุรีเกิดจากยอดเขาหลายแห่งในเทือกเขาสันกลาคีรี ไหลผ่านต้นน้ำที่สุดคิริน และหลายอำเภอในเขตนราธิวาส พื้นที่ลุ่มสายบุรีระแวกนี้ มีระบบนิเวศที่ซับซ้อนน่าทึ่ง เรียกว่าพรุ โดยเฉพาะพรุลานควาย ที่เป็นแก้มลิงธรรมชาติ แหล่งชะลอและกักเก็บน้ำในฤดูน้ำหลาก และค่อยไหลลงสายบุรีตามฤดูกาล ลุ่มน้ำสายบุรีส่วนใหญ่เป็นภูเขาและต้นน้ำลำธาร ถัดมาเป็นพื้นที่สวน ทั้งสวนผลไม้ สวนยางที่ปลูกเลียนแบบธรรมชาติ ลักษณะสวนดั้งเดิมของระแวกนี้เป็นสวนผสมผสาน พื้นที่ริมน้ำสายบุรีมักมีสวนโบราณที่เรียกว่า สวนดูทรง มีผลไม้สารพัดชนิด โดยเฉพาะทุเรียนที่สะท้อนถึงความหลากหลายทางชีวภาพ และเป็นสวนวัฒนธรรม เป็นที่พึ่งของคนยากจน สวนเหล่านี้มีทั้งสวนของชุมชน ของตระกูล และสวนส่วนบุคคล เกิดเป็นความสัมพันธ์เกื้อกูลกันในกลุ่มชาวบ้าน เรียกได้ว่าเป็นสวนนิเวศวัฒนธรรม ลุ่มน้ำสายบุรีตอนกลาง เป็นที่ราบสลับเนินเขาเตี้ยๆ บางแห่งคล้ายทะเลสาบใหญ่ เช่นพรุลานควาย ฤดูน้ำมาก เก็บน้ำได้มหาศาล แล้วค่อยระบายลงสู่แม่น้ำสายบุรี เป็นระบบนิเวศที่พิเศษไม่เหมือนใคร ส่งผลให้คนลุ่มน้ำสายบุรี มีภูมิปัญญาและวิถีชีวิตของตน ในพื้นที่ราบลุ่ม คนสายบุรีมีบือแน หรือนา พื้นที่ไม่มากนัก แต่หลายคนก็พออยู่พอกินและพอใจ เรียกว่าทำนาน้ำฟ้า พึ่งพาธรรมชาติ น้ำจากพรุไหลสมทบกับแม่น้ำสายบุรี สู่แผ่นดินอันชุ่มชื้น การค้าและการติดต่อทำให้พื้นที่ปลายน้ำสายบุรี เต็มไปด้วยผู้คนที่หลากหลายกลุ่มชาติพันธุ์และศาสนา อยู่ร่วมกันมาหลายร้อยปี ด้วยความปรารถนาดีจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร